เป็นไปอย่างนี้แหละ มีสองลำก็ต้องมีลำได้ที่สองนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎของธรรมชาติ เสมอกันยากเลย
กล้วยปิ้งครับ
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้งเจ๊บาง ซอย ตชด.
ครับ
อร่อย อร่อย
เออ อร่อย อร่อยครับ
เออ
กล้วยปิ้ง
กล้วยปิ้ง กล้วยปิ้งเจ๊บาง ซอย ตชด.
อันไหนบาท อันกี่บาทครับ
20 บาท
ครับ ครับ เอา เออ
เออ ขอบคุณค่ะ
ครับ จ้ะ ซื้อเถอะครับ
เออ ไปกินไปนั่ง
ครับ
ไปได้ เดี๋ยวเขาสิ
ครับ เอ้ย ไปคือเรือ ดูคือเรือ
เออ เออ
บ้านหนองแคน
เออ
มีรำวงไหม มีรำวง มีรำวง ครับ ครับ อันนี้กำลังไปที่ว่างมาแข่ง ไปดูแข่ง อันนี้เราก็กี่ครับ รำวงครับวันนี้
ต่างคนก็ต่างไม่ยอมแพ้ ต่างคนก็ต่างไม่ยอมแพ้ มึงจะไปไหนกูไปด้วยไอ้น้อง รอหน่อย รอหน่อย ไม่เห็นไปทางไหนแล้ว กอดคอกันมา จะหายใจรดต้นคอ
ศักดิ์ศรีเท่านั้น ที่หนึ่ง ที่สองไม่สำคัญ ขอศักดิ์ศรีไว้ก่อน ที่หนึ่งก็ได้รางวัลใหญ่ ที่สองก็ได้รางวัลเล็ก เอาละวะ เอาละเว้ย เทพสายรุ้ง ร่องน้ำที่สองไม่ยอม พรพระครูวาปี ร่องน้ำที่หนึ่งก็ไม่ยอม เอาละวะ 20 เมตรสุดท้ายไปเข้าเส้นชัย พรพระครูวาปี สายรุ้ง พระครูวาปี สายรุ้ง หวานใจ หวานใจ พระคุณแผน สายรุ้ง พรพระครู แล้วก็ชัวร์เข้าเส้นชัย
ตัดผิดก็ยากเลย โอ้โห ร่องน้ำที่หนึ่ง ที่สอง ป๊าดที่โถ บ่ขึ้น ไม่มีใครยอมใคร ไม่มีใครยอมใคร หัวเรือเท่ากัน หัวเรือเท่ากัน อยู่ที่สายตาของพี่น้องแล้ว ทำไง ร่องน้ำที่สาม ร่องน้ำที่สาม ไม่แน่นอน ไม่แน่นอน
เอาเต็มที่หน่อย เอาเต็มที่หน่อย คนเชียร์เชียร์อยู่ เอาเต็มที่หน่อย คนเชียร์เชียร์อยู่ 20 เมตรสุดท้าย ใส่กันสุดๆ ไปเลย เหลือตั้งสองลำ ใส่กันสุดๆ ไปเลย ใครเป็นใคร ใครเป็นใคร ศักดิ์ศรี ศักดิ์ศรี เอาละวะ เอาละเว้ย พาคอยแล้ว
เอาแล้ว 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 ใกล้จะถึง ใกล้จะถึง กี่เมตรสุดท้าย 20 เมตรสุดท้าย 20 เมตรสุดท้าย ต้องหนึ่ง ลองสอง ต้องหนึ่ง ต้องสอง ลุก เอ้า ลุกครับ ครับ
มาลัยทอง มาลัยทอง ลงลำนาวา มาลัยทอง เอาละวะ เอาละเว้ย จวด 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 เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัยไปแล้ว ที่สองลำกับที่สองลำหนึ่ง ที่หนึ่งลำหนึ่ง พี่น้องเอ้ย ก็ผ่านสายตาท่านไปแล้ว รอท่านผู้ใหญ่พุทธชัยประกาศเป็นทางการ
พี่น้องที่เคารพนะครับ ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ เรือในเที่ยวที่ 10 เรือที่เข้าที่ 1 ล่องลำนาวาเข้าที่ 1 สาวสวยมาลัยทองเข้าที่ 2 ที่ 1 เข้าไปชิงประเภท ก ที่ 2 เข้าไปชิงประเภท ข
ครับ เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้รางวัลเหมือนกัน ลูกเอ้ย ใจเย็นๆ สำหรับเที่ยวที่ 11 เที่ยวที่ 11 นะครับ เป็นไปอย่างนี้แหละ มีสองลำก็ต้องมีลำได้ที่สองนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎของธรรมชาติ เสมอกันยากอยู่ ที่สอง ให้นำเรือของท่าน ที่คู่กันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
อะไรที่ยังเพิ่ม
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ที่หนึ่งที่สอง ก็ยังเหลือยังโชคดี เราก็ผ่านมาได้รอบชิงแล้ว
เรื่องพ่อตา
โอ้
ทั้งสองลำไม่มีใครยอมใครไม่มีใครยอมใครหัวเรือเท่ากันหัวเรือเท่ากันอยู่ที่สายตาของพี่น้องแล้วทำไมเส้นน้ำที่สามเส้นน้ำที่สามไม่แน่นอนไม่แน่นอน
เอาเต็มที่หน่อยเอาเต็มที่หน่อยคนเชียร์เชียร์อยู่เอาเต็มที่หน่อยคนเชียร์เชียร์อยู่20 เมตรสุดท้ายใส่กันสุดๆไปเลยเหลือทั้งสองลำใส่กันสุดๆไปเลยใครเป็นใครใครเป็นใครศักดิ์ศรีศักดิ์ศรีเอาละวะเอาละเว้ยพาคอยนะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใกล้จะถึงใกล้จะถึง20 เมตรสุดท้าย20 เมตรสุดท้าย20 เมตรสุดท้ายต้องหนึ่งสองสองต้องหนึ่งสองสอง ดูครับผมคุณครับ
มาไหลทองมาไหลทองของลำดาวะมาไหลทองเอาละวะเอาละเว้ยตัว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  เอาเส้นชัย
เข้าเส้นชัยไปแล้ว ที่สองลำกับที่สองลำหนึ่งที่หนึ่งลำหนึ่งของเราเลย ก็ผ่านสายตาท่านไปแล้วรอท่านผู้ใหญ่พุทธชัยประกาศเป็นทางการ
พี่น้องที่เคารพนะครับผลการตัดสินอย่างเป็นทางการ เรือในเที่ยวที่10เรือที่เข้าที่หนึ่ง ล่องลำนาวาเข้าที่หนึ่ง สาวสวยมาลัยทองเข้าที่สอง ที่หนึ่งเข้าไปชิงประเภทกที่สอง เข้าไปชิงประเภทขอ
ครับเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้รางวัลเหมือนกัน ลูกเอ้ยใจเย็นๆก็ต่างจากการเป็นที่หนึ่งต่างฝ่ายก็อยากจะเป็นที่หนึ่งที่สองไม่เอาที่สามไม่เอาที่สี่ไม่เอาเอาหนึ่งอย่างเดียวมาแล้วมาแล้วถึงลูกน้ำสุดท้ายแล้ว
เอาแล้วไปกันเต็มที่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 2,500จะเอาไหม 2,500 จะเอาไหม 2,000 จะเอาไหม 1,500 จะเอาไหมนะครับ 1,000 เอาละวะเอาละเว้ย20 เมตรสุดท้ายเข้าเส้นชัยต้องพูดไป
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ไปกันเต็มที่ วัดใหญ่วัดใหญ่โอ้ยวัดใหญ่
ดูให้ดีดูให้ดี
อะไรของสายลมเข้าเส้นชัย
2 3 4 2 3 4 1 จ้า จ้า ครับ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 เป็นที่สี่ ครับก็ผ่านสายตาท่านไปเรียบร้อย300 เมตร นะครับ300 เมตร เป็น รอประกาศเป็นทางการ ท่านคณะกรรมการนะครับ ได้ส่งรายชื่อผู้ที่นำที่เข้าเส้นชัยที่ 1 2 3 4 มาให้ทางผู้ใหญ่พุทธชัย ประชาสัมพันธ์ให้ทราบเป็นทางการ
พี่น้องที่เคารพนะครับ เรือทั้งสี่ลำในเที่ยวชิงชนะเลิศประเภท ข เข้าเส้นชัยทั้งสี่ลำ เรือที่เข้าที่หนึ่ง สาวสวยมาลัยทอง เข้าที่หนึ่งจากพี่น้องดอนม่วงบ้านใหญ่ เรือที่เข้าที่สอง ส.สกุลเมือง จากพี่น้องบ้านใหญ่เช่นกัน เรือที่เข้าที่สาม พรพระครูจากพี่น้องโพธิ์ตาก และที่สี่ เทพสายรุ้งจากบ้านใหญ่ทั้งสี่ลำ ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสี่ลำ ขอบคุณครับ
ที่สอง ให้นำเรือของท่าน เป็นไปอย่างนี้แหละ มีสองลำก็ต้องมีลำได้ที่สองนะครับ มันเป็นเรื่องธรรมดา เป็นกฎของธรรมชาติ เสมอกันยากเลย สำหรับเที่ยวที่ 11 เที่ยวที่ 11 นะครับ คู่กันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ไม่ใช่วันของเรา
อะไรที่ยังเพิ่ม
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ที่หนึ่งที่สอง ก็ยังรู้สึกยังโชคดี เราก็ผ่านมาได้เข้ารอบชิงแล้ว
หัวเรือเท่ากัน เอาละวะ เอาละเว้ย ร่องน้ำที่หนึ่ง พรพระครูพี่น้องโพธิ์ตาก ร่องน้ำที่สอง น้องแอนฟิลด์ จากพี่น้องคำปวงจำกำ คู่คี่สูสี คู่คี่สูสี เอาละวะ เอาละเว้ย
แอนฟิลพรพระครู แอนฟิลพรพระครู ต่างคนก็ต่างไม่ยอม หัวเรือเท่ากัน ต่างคนก็ต่างไม่ยอม สูสี สูสี คู่คี่ มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือ 50 เมตรสุดท้าย ใครจะเป็นใครก็ดูเอาจากสายตาพี่น้อง น้ำกระจุยกระจาย กุ้งหอยปลาปู ตายเป็นแถวๆ
จวดเป็นจวด จวดเป็นจวด 20 เมตร 20 เมตร เอาเร่งเข้าหน่อย เร่งเข้าหน่อย 20 เมตรสุดท้าย จวดเป็นจวด ระวังคำพวง คำพวงโพตาก แล้วก็เข้าเส้นชัย
โอ้ย เนาะ เอาเต็มที่ละสวย เป็นจังได มันเบิดแฮงเลย เอา เห็นไหมล่ะครับพี่น้องเอ้ย ทางฝั่งโน้นเข้าก่อน ทางฝั่งนี้เข้าที่สอง
ผลการตัดสินอย่างเป็นทางการในเที่ยวที่ 12 เรือที่เข้าที่ 1 น้องแอนฟิลด์ สงสัยมาจากลิเวอร์พูลนะครับ น้องแอนฟิลด์เนี่ย เข้าที่ 1 จากพี่น้องคำพวงนำกับ ส่วนพรพระครูร่องน้ำที่ 1 เข้าที่ 2
เอา ขอแจ้งนะครับ แจ้งเป็นทางการ เมื่อกี้นี่ถามท่านพระครูแล้วว่า ท่านพระครูไหน ท่านบอกว่าท่านไม่รู้เด้อ ท่าน ท่านไม่รู้นะ บ่แม่นพระครูบ้านเฮาดอก ว่าท่านนะ สงสัยพระครูบ้านอื่นไม่เป็นไรครับ
ขอเชิญตัวแทนเรือทั้งแปดลำมาจับฉลากล่องน้ำที่กองอำนวยการนะครับ ขอเชิญตัวแทนเรือทั้งแปดลำมาจับฉลากล่องน้ำที่กองอำนวยการ เพื่อจะได้ทำการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศรอบต่อไปนะครับ เที่ยวชิงชนะเลิศรอบต่อไปก็คือรอบชิงชนะเลิศประเภท ข แล้วก็ชิงชนะเลิศประเภท ก ทั้งแปดลำนะครับ ก็ขอเชิญที่กองอำนวยการนะครับ ตัวแทนเรือขอเชิญเลยครับ บ่าย ชิงแล้วไม่ได้จะบ่าย 3 อาจารย์นายกว่าสัตว์ไม่อยู่ค่ำหลายนะครับ ก็ได้ผ่านรอบรองชนะเลิศไปแล้วนะครับ ก็สมศักดิ์ศรีของเรือนะครับ ต่อไปเป็นรอบชิงนะครับ ชิงชนะเลิศประเภท ก ชิงเงินรางวัล 8,000 บาท ที่ 2 5,000 บาท ที่ 3 4,000 บาท ที่ 4 3,000 บาทนะครับ ในส่วนประเภทของประเภท ก ส่วนประเภท ข รางวัลที่ 1 นะครับ 2,500 บาท รางวัลที่ 2 2,000 บาท รางวัลที่ 3 1,500 บาท รางวัลที่ 4 1,000 บาทนะครับ ประเภท ข นะครับ แล้วก็มันเป็นส่วนสำคัญของพี่น้องชาวเรือเรานะครับ ทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้นำเรือเข้ามาแข่งขันยังกองยังสนามบ้านหนองกุดแคนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ปีหน้าเราคงจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวเรือที่มีเรืออยู่ในมณฑลได้มาร่วมการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ 2 โมงครึ่ง 2 โมงครึ่งจะเริ่มการ มัน 2 โมงครึ่งเนี่ยได้อีพอไป <laughs> มัน 2 โมงจะครึ่งแล้ว
เหลือ 15 นาที ให้ลูกเรือพักผ่อนกัน
เอาพัก 15 นาทีนะครับ จะแข่งบ่าย 2 โมง 45 นะครับ รอบชิงชนะเลิศประเภท ข เริ่มแข่งบ่าย 2 โมง 45
เอาผ่านไปนะครับ